วันนี้ขอเริ่มต้นกันด้วยความสนุกสนานครับ กิจกรรมที่จัดขึ้นให้กับพนักงานในร้านอาหารปิดตาตักเงินตำแหน่งไหนจะได้เงินไปเยอะที่สุดไปดูกันครับไม่ง่ายนะเกมนี้
นั่นน่ะสิ
ปิดตานะอย่าลืม
แชมป์ เขาปิดตาทำไมเขาตักได้แต่แบงค์ร้อยอ่ะ
ใช่ไหม
เออ
แล้วแบงค์ 20ไปไหนอ่ะ
ตักเอาตักเอา นะเหมือนเลือกมาแล้วว่าจะตักแบงค์แดงอ่ะ
เนี่ย
เอาจริงๆถ้าสำหรับพี่นะแค่ตักให้ได้ก่อนยังไม่ง่ายเลยเพราะมองไม่เห็นนะ
ให้ตะหลิวมันโดนแบงค์ก่อนคุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจเพราะคุณพี่ท่านนี้คือแม่ครัว
เออ
อ๋
ประจำร้าน
อ๋อ
อ
แม่ครัวก็จะมีความชำนาญเชี่ยวชาญตะหลิวกับกระทะ
ค่ะ
นะจับอย่างทะมัดทะแมงแล้วก็ตักด้วยความมั่นใจได้แต่แบงค์ร้อยไปคุณผู้ชมครับ สมแล้วหลายคนบอกไม่ต้องนึกเลยว่าอาหารจะอร่อยไหม
ค่ะ
อร่อยแน่ๆถ้าดูจากฝีมือการจับกระทะแล้วก็ตะหลิวของแม่ครัวท่านนี้ทีนี้พอถึงคิวผู้ช่วยแม่ครัวกันบ้าง
ค่ะ
จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูนะคุณผู้ชม นี่คนนี้ นี่คือผู้ช่วยแม่ครัว
ยังมือใหม่อยู
ไหนอะ
่
มันก็จะมีความวืดๆหน่อย
ยังไม่โดนยังไม่ได้สักใบเลย
ยังมือใหม่
ไม่ได้เลยนะ
โอ้ทำไมอ่ะ
จนกองเชียร์สงสารกองเชียร์สงสารหยิบแบงค์20ใส่ให้
เห็นไหมบอกแล้วยากนะ โห
นะนี่แหละ
โกยแล้ว
ก็ ต้องไป train กันหน่อยนะไป train กับแม่ครัวหน่อย
ไม่ พี่ว่ามันมีเทคนิค
ยังไง
เราก็พับแบงค์ให้มันยับยับหน่อยแล้วก็วางมันจะได้ตักง่ายถ้าเป็นแบบแบงค์แบนๆน่ะไม่ได้
ถ้าอยากแจกก็คงจะพับ
ค่ะ
ใช่
แต่ถ้ากลัวเงินหมดก็ขอไม่พับแล้วกัน
ก็แบบนี้
ต้องแบบนี้
อ้าวก็ลองดูคุณผู้ชมฮะกิจกรรมสนุกสนุกลองเล่นกันได้นะอันนี้น่ารักมากๆร้านอาหารบ้านพระจันทร์เวียนที่ฉะเชิงเทรานะฮะเจ้าของร้านก็อยากให้ลูกน้องได้มาสนุกสนานกันตักได้เท่าไหร่ก็เอาไปเท่านั้นนะครับ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ